Can't stop, won't stop moving.
Don't speak the language.
Music.
Don't need explaining. I know that in the morning.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างทีวีนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิว อะไรนะเขาเรียกว่าไมเคิลโอเว่นนะฮะ จากอังกฤษนะฮะ ในเวอร์ชั่นของนักเตะลิเวอร์พูลนะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะ เราก็มาเล่น matchday นะฮะ รหัสนี้ก็เป็นรหัสใหม่ผมเองนะฮะ หรือว่ารหัสรองนะฮะ ผมมีหลายรหัสอยู่ประมาณสัก5รหัสนี่แหละฮะ ดูฮะ ยังไม่เคยลง rank สักครั้งเลยนะฮะ มาดูฮะ เราจะได้เจอกับทีมอะไรนะฮะ rank เราก็ยังไม่ขึ้นนะ เพราะเรายังไม่เคยได้เล่นเลยฮะ มาดูกันครับ เรารู้นะจะเป็นแมนซิตี้หรือจะเป็นลิเวอร์พูลนะฮะ ถ้ามาแล้วผมก็จะตัดไปตรงนั้นเลยฮะ โอ้ มาพอดีเลยฮะ มาครับแมนซิตี้นะฮะ กับลิเวอร์พูลนะฮะ นะฮะ ทีมความพร้อมเราก็ นั่นแหละฮะ มาส่งใครลงดีฮะ ครับ นี่ฮะ ลิเวอร์พูลของเรา ก็จะประมาณนี้เนี่ยฮะ ผมก็จะเปิดเร็วๆนะฮะ นี่ฮะ ในเวอร์ชัน 21 ปีนะ ส่วนสูง 73 73 นะฮะ กองหน้าตัวเป้านะฮะ นี่ฮะ 99 หมดเลยนะฮะ นี่ก็ 10 skill เลย 8 skill นะฮะ ดูทีมฝั่งตรงข้ามแล้ว รีบนะฮะ ดูฮะ โอ้โห เราน่าจะรีวิวตั้งแต่ด้านนอกนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ เรารีวิวแบบนี้แล้ว ผมก็ไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่นะฮะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้แล้วก็ฝากติฝากชมผมด้วยนะฮะ ผมทำอะไรไม่ถูกตรงไหน จะให้รีวิวแบบไหนก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ผมก็เป็นช่องน้องใหม่นะฮะ ที่มาทำเกี่ยวกับเกม PES ของเรานะฮะ 2021 นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปนะฮะ นะครับ ฮะ ที่โมเมดซาร่ารอปิดนะฮะ เราต้องได้โยนยาวขึ้นมา ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นรหัสนี้สักเท่าไหร่นะ นักเตะบางตัวตัวไหนผมก็ไม่ค่อยได้รู้จักหรอกนะ มันไม่ค่อยได้ชำนาญนะ มาที่เมสซี่นะฮะ เอส เอ เมสซี่ เดอะบอย ลิเบล โดนโด โดนกระแทกนะฮะ บางสอง เอาไม่อยู่ฮะ เราจะโดนกี่ศูนย์กันเนี่ยครับตึงนะฮะตึงสำหรับผมก็ตึงนะตึงทุกเกมนะครับผมเล่นกับใคร ผมตึงนะส่วนเขาเล่นกับผมเขาก็สบายนะ ไคเบิร์ด หลบฮะ แทงก็มาที่โอเว่นจิ้มนิ่มๆฮะ 1-0 ฮะเป็นไงฮะโอเว่นมาในเบอร์7ครับ ใส่ซีซั่นเบอร์7นะฮะดูฮะ สุดยอดนะฮะ เขามีฉายาว่าอะไรนะ โอเว่นใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะฮะ 1-0แล้วนะ โอเว่นแทงมาที่ไคเบิร์ด ฟันไดบังเหลี่ยมหมดเลยฮะ บอล บังเหลี่ยมรุ่นพี่เหรอฮะเมสซี่ได้บอลแทงมา ไปครับรอ โอ้โดนดักได้ฮะ เมสซี่ไล่ตามเมสซี่ฮะ เมสซี่ฝั่งเราก็กัปตันทีมฝั่งเขาก็สวมกัปตันทีมเหมือนกันนะ ดิบาร่าหลอก จะเปิดไหม เบลิน ขึ้นแล้วเขาจะยิงไกล มารับได้นิ่มๆฮะ มาตั้งเกมกันใหม่ฮะ เขาก็จะหยุดเกมแล้วนะเราก็ไม่ยอมนะ รอจังหวะ ไคเบิร์ด มาโดนความเร็วกับรุ่นน้อง เปิดขึ้นมาแล้วก็จะอ้าวมือโกงมาจากไหนอะ โรนัลโดล้ำหน้าไหมฮะ ดูฮะล้ำหน้าไปสักประมาณ2 ก้าวนะ มาครับโอเว่น รอพลิก สอนเชิงรุ่นน้องหน่อยฮะสอนเชิงรุ่นน้อง ฟันได มาฮะเอาใหม่ฮะตั้งเกมกันใหม่แทงมากลาง โอ เว่นอ้าว ยิงไปไหนครับ ฟันไดดักโอเว่นไม่ได้เลยฮะ ดักรุ่นพี่ไม่ได้เลยนะฮะ รุ่นพี่ก็กดเต็มข้อเลยฮะแต่ไม่ตรงกรอบนะฮะ โอเว่น ใครรู้ฉายาโอเว่นก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะฮะผมก็ลืมเหมือนกัน ฉายาเขาน่ารักมากเลย อ้าวแทงมาโรนลโดฟูเกือบ มาแทงไป แทงไป แล้วก็เคลียร์กลับมา จะวันทูเจ็ด เสียเหลี่ยมไปฝั่งเขาเปิดยาวขึ้นมา มาครับ มาครับทดเวลา1 นาทีฮะโอเว่นได้ รอ แมตตี้โยนกลับมา มันย้อนหลังไหมฮะ มาฮะเปิดขึ้นไปก็หมดเวลาพอดีฮะ โอเคครับก็ครึ่งแรกก็ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายนำแมนซิตี้อยู่ที่1-0นะฮะ มาครับเกมโดยรวมก็เป็นยังไงฮะฝั่งลิเวอร์พูลก็มีโอกาสครองบอลมากกว่าถึง 57% เลยนะฮะ โอกาสยิงก็4 ครั้งนะเข้ากรอบ2 ครั้งเป็นประตูก็1 ประตูนะฮะไม่มีความคมเลย ถ้าฝั่งเขาก็ มีโอกาสครองบอล 43% นะฮะโอกาสยิงก็3เข้ากรอบ2ก็ไม่เป็นประตูเหมือนกันนะฮะ โอกาสโดยรวมก็เท่าๆกันนะฮะ มาดูฝั่งทีมเขามีใครบ้างนะฮะ โอ้ย เกือบจะฟูลบาซ่าเลยไหมเนี่ยอันซูฟาติเมสซี่นะ สองตัวนี้ก็น่ากลัวแล้วนะฮะสเตเกนจับโกเป็นมือโกฮะ มาครับมาดูครึ่งหลังนะว่าเราจะแก้เกม บุกขึ้นนำ ปิดกล่องได้ไหมหรือเขาจะ มาตีเสมอเราหรือพลิกชนะเราก็ได้นะฮะเพราะเกมฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะมันคือเกมนะให้เราคิดว่ามันเป็นเกมนะ อย่าไปคิดจริงจัง แพ้ก็สามารถเล่นให้ชนะ ในครั้งใหม่ได้นะฮะ มาครับเริ่มครึ่งหลังนั้นนะฮะ มาดูกันว่าเขาจะแก้เกมอย่างไร นะฮะแล้วก็ประคองเกมให้ดีนะฮะโอเว่นฉกบอลได้ โยนยาวขึ้นมาอีกแล้วโรนัลโดลูกแบบนี้ชอบเลย สกิดบอลได้อยู่นะ ซาร่า มา ไคเวิร์ดพลิก โดนรุ่นน้องโฉกไปแล้ว อ้าวโรนัล โด มีโอกาสยิง เกือบไปแล้วฮะ เซนเตอร์แบ็กขึ้นมา เติมถึง กลางแล้วเพื่อแทงให้หน้าเป้ายิงแล้วจบได้ด้วยนะ แต่ยังไม่เป็นประตูนะเมสซี่เปิดขึ้นมาอ๋อเล่นสั้นนะ มีลูกสูตร มีลูกสูตรเมสซี่เราดักทางกระโดดมง โอเว่นรู้ฮะเราจะมาเช็คความเร็วโอเว่นกันฮะ โดนหลอกไปหนึ่งจังหวะ เมสซี่ ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับจากอันซูฟาติ เป็นตัวที่น่ากลัวเลยฮะอันซูฟาติ นะครับเราจะไปเล่นฝั่งบนกันนะฮะเพื่อไปชง ไมเคิลโอเว่นเรานะ เนี่ยพอเราจะมาฝั่งที่เล่นไม่ถนัดเพราะการมองเห็นมันไม่เหมือนกันนะฮะ เลยก็โดนฉกเสียบอลง่ายเลยฮะ มานะเราก็จะ มาเล่นวันทูนะเปลี่ยนมาที่ไมเคิลโอเว่นแทงขึ้นกลางมาครับหลุดไหมครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ2-0นะในนาทีที่65นะฮะ โอเคครับ แทงสวยๆจากโอเว่นนะครับ โอเว่นยิงก็ได้ฮะจ่ายก็ดีนะฮะ ดักบอลได้อีกแล้วแทงมาที่โอเว่นโอเว่นวันทูมา รอโอเว่นเติม โอ้โดนบังสองฮะส่งไม่ถนัดฮะ โรนัลโด แทงมาโยนข้ามมาอันซูฟาติ ซูฟาติรอเพื่อนเติม เติมไปแล้วโรนัลโดพลิกเจอดัก วันทูหนึ่งจังหวะ สองจังหวะโอ้โหส่งช้าไปฮะ โอ้โห จะวันทูก็ไม่ได้วันทูสักทีฮะมันจังหวะแบบมันไม่ต่อเนื่องนะฮะ โอเว่นพลิก เมสซี่แทงขึ้นมาฮะโอเว่นมาดูฮะนะฮะ ลูกเปิดของโอเว่นจะเป็นยังไงฮะ ก็ถือว่าสวยนะฮะแต่มันเปิดย้อนไปหน่อยนะฮะเลยมองไม่ดีฮะ มากันครับเราต้องเล่นใจเย็นกว่านี้นะฮะ แทงมาโอเว่นหลุดไหม ไม่หลุดนะฮะ เมสซี่โอโรคริสเตียโนโรนัลโดแทงมา พลิก หลบโดนดักทางได้ มาครับ จังหวะ สุดท้ายของเขานะฮะทด1นาทีนะครึ่งหลัง หมดเวลานะฮะครึ่งหลังก็ เราก็ชนะ2-0นะฮะ โอกาสครึ่งหลังก็ถือว่าสูสีเลยทีเดียวนะฮะ เรามีโอกาสครองบอลมากกว่าถึง 51% โอกาสยิงก็ 6 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้งเป็นประตู 2 เลยนะฮะ ฝั่งเขาก็ ถือว่าได้เลยฮะ มีโอกาสครองบอลถึง 49% เลยฮะ ยิงก็ 6 เหมือนกันนะฮะ เหมือนเท่าเราเลยฮะ เข้ากรอบก็เท่าเราเลยฮะ 4 ครั้งนะ เป็นประตูก็0นะฮะ มาดูกันว่าใครจะได้ Man of the Match นะฮะ นั่นแหละครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ฮะ นอกจากไมเคิลโอเว่นเรานี่เองนะฮะ จังหวะชงบอล เคาะบอล แทงบอลทะลุช่องอย่างดีเลยฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ